โอเคเอาขอเสียงปรบมือให้น้องตั๊กหน่อยครับ ถ้าหนีแม่มาแล้วมาทำความดีแบบนี้นะครับถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีของเยาวชนไทยถือว่าเรามาร่วมการแสดงความสามัคคีเพื่อชาติมีใครที่อายุเยอะกว่านี้อยากขึ้นมาบนเวทีไหมครับ ขอแบบเร็วๆด่วนๆเลยนะ ก่อนที่จะไปชม Squeeze Animal เดี๋ยวโอกาสหมดนะ ขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลยครับ ขอแบบด่วนๆเลย น้องก็ได้ฮะถ้าน้องอยากขึ้นมา <laughs> ขึ้นมาเลยครับเชิญเลยครับ แล้ว เวทีแบบนี้อาจจะไม่มีโอกาสได้ขึ้นอีกแล้วนะครับนี่ขอเสียงปรบมือให้สุภาพบุรุษท่านนี้ด้วย สุดหล่อชื่ออะไรครับผม
ชื่อแซมครับ
ชื่อแซมคุณพ่อคุณแม่คิดยังไงถึงตั้งชื่อให้ว่าแซมเนี่ย
หล่อครับ
โอเคหล่อไหมครับ วันนี้มาตั้งแต่กี่โมง
เพิ่งมาเมื่อกี้ครับ
เพิ่งมาเมื่อกี้แสดงว่ามาไม่ทันร้องเพลงร้องเพลงชาติเหรอท่านรู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้มีโอกาสร้องเพลงร่วมกับนายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
ดีใจครับ
แค่นี้เองเหรอ
ก็ดีใจโคตรๆเลยครับ
ไหนไหนไหนบอกเพื่อนเพื่อนข้างล่างที่กำลังส่งเสียงเชียร์เราอยู่หน่อยดิว่าเราขึ้นมาอยู่วันนี้แล้วเรารู้สึกยังไงบ้างดีใจแค่ไหนขอดังๆนะ
ดีใจครับ
มันดังตรงไหน ขอดังกว่านี้ได้ไหมครับ
โคตรดีใจเลยครับ
โคตระดีใจเลยนะครับอ่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้น้องแซมหน่อย อย่าเพิ่งเบื่อกันนะรอแป๊บหนึ่งพอดีไม่ใช่พี่โน้ตอุดมอ่ะก็เดี่ยวไมโครโฟนไม่ค่อยได้มุกก็ไม่ค่อยมีใครมีมุกตลกอยากขึ้นมาเล่าไหมบนเวทีไม่เอาขึ้นมาแล้วไม่เอา อดใจรอกันนิดนึงนะครับเดี๋ยววง Squeeze Animal ซึ่งนำทีมโดยพี่วินแล้วก็พี่สิงห์จะขึ้นมาโชว์เพลงเท่ๆให้กับคุณผู้ชมที่อุตส่าห์รอดูยังไม่กลับบ้านตรงนี้ได้ดูกันเพราะว่าตอนนี้กลับบ้านก็รถติดเนอะจริงไหม อืมเบื่ออะไร เอาละครับ ต้องมีส่วนหนึ่งกลับบ้านก่อนแล้วนะครับคุณครูของโรงเรียนบางกะปิฝากมาบอกว่านักเรียนโรงเรียนบางกะปิขึ้นรถด่วนเลยไหนใครโรงเรียนบางกะปิบ้างครับ กลับบ้านได้แล้ว รถมาแล้ว มีโรงเรียนไหนอีกที่ยังอยู่ได้บ้าง สายปัญญา ศรีปทุมบริหารธุรกิจ ฟังไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ เอาไหนไหนไหนใครคิดว่าตัวเองรักชาติบ้างขอเสียงดังๆหน่อย นะฮะ ชื่นใจครับก็เขาให้เดินออกมาอยู่ตรงนี้เพื่อมาถ่วงเวลาหรือว่าเพื่อมาอยู่เป็นเพื่อนกับคนที่อุตส่าห์น่ารักนะครับอยู่รอฟังคอนเสิร์ตของเราจนจบถามนิดนึงแล้วกันส่งเสียงดังๆนะถ้าสมมุติว่าวันนี้รู้สึกมีความสุขแล้วก็รู้สึกว่าประทับใจมากๆภูมิใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในงานไทยสามัคคีไทยเข้มแข็งขอเสียงดังๆแบบดังที่สุดในชีวิตเลยขอเสียงหน่อยครับ อุ้มได้ไหมอะคนเนี้ย นี่นะฮะน้องตัวเล็กคนนี้นะครับตัวเล็กแค่นี้คุณพ่อคุณแม่ก็พามาร่วมงานด้วยชื่ออะไรครับ โอ้ยโอ้ย ไม่เขินด้วยไม่ร้องไห้ด้วยไหนใครไหนใครเป็นคุณพ่อคุณแม่น้องคนนี้เอ่ย โอเคน่ารักมากๆนะครับนี่เป็นแบบอย่างที่ดีว่า เราแค่รักชาติอย่างเดียวไม่พอเราต้องพยายามทำให้คนอื่นรู้สึกรักชาติแล้วก็ที่สำคัญเราต้องสามัคคีกันเอาตอนนี้สองหนุ่มสุดเท่กับสไตล์ดนตรีแบบอินดี้ Squeeze Animal พร้อมแล้วถ้าพร้อมแล้วนะครับคุณพร้อมหรือยังครับ ไปพบกับ Squeeze Animal
สวัสดีทุกคนครับ ผม Squeeze Animal ฮะ ขอเสียงชาวไทยหน่อยได้ไหมฮะ ผมดีใจมากนะครับที่เรามาอยู่ด้วยกันวันนี้นะครับ แสดงว่าทุกคนรักเมืองไทยกันนะฮะ ผมขอมอบเพลงนี้เป็นเพลงแรกครับ พร้อมไหมฮะ พร้อมไหมครับ แต่มือกีตาร์ผมยังไม่พร้อมฮะ <laughs> เอาละครับ อย่าเก็บมันเอาไว้ ร้องมาไม่ต้องอาย มันอาจทำให้ใจ ของเธอได้ระบาย หยุดเรื่องราวร้ายๆที่ผ่านมาให้ใจเธอหยุดพัก มาร้องมาที่ตรงบ่า มาซับรอยความน้ำตา เอามาที่ฉัน อย่าปล่อยให้เต็มหัวใจ มาร้องมา ไม่ต้องอาย
อย่าเก็บมันเอาไว้
มาให้ใจ ได้ระบาย
อย่าปล่อยให้เต็มหัวใจ
มาร้องมาไม่ต้องอาย
อย่าเก็บมันเอาไว้
ให้ใจ ของเธอได้ระบาย ถ้าหากมันเหนื่อยนัก ก็พักลงให้มันคลาย ยังหยุดอยู่กับความหมายของทุกคำที่เขาร่ำลาหยุดมันไว้ก่อนจากความรักและคิดเสียว่า มาร้องไห้กันดีกว่า มาซับรอยคราบน้ำตา เอามาให้ที่ฉัน อย่าปล่อยให้เต็มหัวใจ อ้าว มาร้องมาไม่ต้องอาย
อย่าเก็บมันเอาไว้
มาให้ใจ ได้ระบาย
อย่าปล่อยให้เต็มหัวใจ
มาร้องมาไม่ต้องอาย
อย่าเก็บมันเอาไว้
ให้ใจของเธอได้ระบาย ขอบคุณมากครับ เพลงชื่อว่าเชิงว่า Let's Cry นะฮะ เป็นเพลงจากซิงเกิลล่าสุดของพวกเราฮะ ก็เมื่อประมาณสามปีที่แล้วฮะ